สำหรับโตโต้ธนเดชนะคะ เรียกว่าคนนี้เนี่ยขโมยหัวใจเหล่าแม่ยกทุกครั้งที่ครวญเพลงในรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสองค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะได้ชมผลงานการแสดงเป็นครั้งแรกกันแล้ว
ใช่แล้วคุณผู้ชมครับ มาในรูปแบบของภาพยนตร์เลยนะ กับชื่อเรื่องว่า Ghost News ผีฮาคนเฮ เจ้าตัวบอกเลยปลื้มมาก อยากลองงานแสดงแบบนี้มานานแล้ว แฟนๆจะรู้ดีว่าจริงๆ
อืม
แล้วเขามีพื้นฐานของการเล่นลิเกมาก่อนใช่ไหม
ใช
แต่โต่โต้บอกเองเลยครับว่าศาสตร์ด้านการแสดงอย่างภาพยนตร์กับละครเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
เอาจริงบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นลิเกอยู่แล้วก็แสดงได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกมันคนละอย่างเลยการแสดงออกคือมันมันต่างกันมาก ตอนที่ก่อนตัดสินใจรับอย่าอย่าใช้คำว่าก่อนตัดสินใจรับเลย มันตื่นเต้นอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเราค่อยไปทำการบ้านทีหลัง ด้วยเราเรียนเบื้องหลังมาเราก็รู้ว่าแบบถ้าเกิดมันเสียมันเสียเหมือนกันหมด เราก็เลยต้องพยายามทำการบ้านให้ดีมากๆ เพื่อแบบจะพลาดให้ได้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ร้องเพลงก็ดีเล่นลิเกก็เลิศนะคะรับรองเลยว่าการแสดงของเขาเนี่ยก็จะต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่เพราะว่าทำกันบ้านมาอย่างดีเลยนะคะเดี๋ยวปลายเดือนนี้จะเดินหน้าถ่ายทำกันแล้วถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะปีนี้ก็น่าจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขาเชื่อว่าสิ่งหนึ่งคือเหล่าแม่ยกจะต้องให้การ
อืม ครับ
support สนับสนุนกันอย่างเต็มที่คือกำลังใจมาเต็มอะเรื่องความตั้งใจไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าทำอะไรเนี่ยเขาทำมาจากใจจริงๆเพราะฉะนั้นรอติดตามกันได้เลยเตยเชื่อว่าจะต้องออกมาดี
อ๋อ ครับ โอ้